สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนบวกเลขกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มให้เรียนบวกจากภาพก่อน แล้วก็ค่อยๆบวกจากตัวเลขนะคะ ผลลัพธ์จะต้องไม่เกิน สิบ ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดนักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปบวกพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการนับสัตว์กันนะคะ แมวหนึ่งตัวบวกปูหนึ่งตัวรวมเป็นกี่ตัวคะ ติ๊กตอก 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 สองตัว ถูกต้องค่ะ ต่อไปยีราฟสองตัวบวกกับมดสองตัวรวมเป็นกี่ตัวคะ ติ๊กตอก สี่ตัว ถูกต้องค่ะ ต่อไป ปลาฉลามสามตัวบวกม้าสองตัวรวมเป็นกี่ตัวคะ ห้าตัว ถูกต้องค่ะ ต่อไปยีราฟสองตัวบวกสุนัขหนึ่งตัวรวมเป็นกี่ตัวคะ สามตัว เย้ ถูกต้องค่ะ ต่อไป หมูสี่ตัวบวกปลาดาวสองตัวรวมเป็นกี่ตัวคะ หกตัว ถูกต้องค่ะ ต่อไปช้างสี่ตัวบวกยีราฟสามตัวรวมเป็นกี่ตัวคะ เจ็ดตัว ถูกต้องค่ะ ต่อไป ปลาดาวสามตัวบวกอะไรคะ ปลาหมึก ปลาหมึกห้าตัวรวมเป็นแปดตัว ถูกต้องค่ะ ต่อไปสิงโตหกตัวกับช้างสี่ตัวรวมเป็น รวมเป็นกี่ตัว สิบตัว ถูกต้องค่ะ อ่า ต่อไปเป็นอะไรคะ โอ้ ไดโนเสาร์สี่ตัว กับอะไร นกสี่ตัว รวมเป็นกี่ตัวคะ แปดตัว ถูกต้องค่ะ ใครตอบถูกเก่งมากเลย ต่อไปนะคะ หมีแพนด้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว รวมกับเสือน้อยกี่ตัวคะ สามตัว รวมเป็นเก้าตัว ถูกต้องค่ะ และต่อไปก็เป็นการบวกด้วยตัวเลขนะคะ ครูแถมให้นิดหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสามเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะ สี่ค่ะ ใครตอบได้ถูกต้องนะคะ ต่อไป เออ อะไรเอ่ย สี่บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน อ่า ห้าค่ะ ถูกต้องค่ะ ใครตอบถูก ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย หนึ่งบวกห้าค่ะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งบวกห้าค่ะ อ่า หก ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน คลิปวิดีโอการบวกเลข นักเรียนทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องบวกเลขได้ก็คือ นักเรียนจะต้องอะไรคะ จำตัวเลขให้ได้ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนทุกคนจำตัวเลขได้ นักเรียนก็จะสามารถ สามารถบวกเลขได้อย่าง ได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ค่ะ แล้วใครที่ทำได้แล้ว ใครที่บวกได้แล้ว ก็ลงมือทำใบงานที่คุณครูมุกให้ไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครทำเสร็จแล้ว ก็สามารถส่งมาให้คุณครูดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะ เราจะเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณครูจะมีคลิปอะไรมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ